ได้แล้วนะครับ คือเรื่องที่ผมอยากจะพูดเป็นการบรรยายนำครั้งที่หนึ่งของวิชาการเขียนงานทางปรัชญาเนี่ยผมตั้งชื่อไว้นะว่าการเขียนงานสองแบบนะครับ เดี๋ยว เล่าประสบการณ์อะไรให้ฟังนิดหน่อยนะเพื่อจะได้เห็นความสำคัญว่าทำไมผมถึงเริ่มต้นด้วยการพูดถึงการเขียนงาน สองแบบนะครับ งานสองแบบนี้ก็คือ การเขียนชนิดที่หนึ่งเนี่ยเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า informative writing นะครับ informative ที่มาจากคำว่า information เนี่ย informative writing ก็คือการเขียนงานที่เน้นการให้ ข้อมูล หรือว่าให้ ความรู้หรือว่าให้ข้อเท็จจริงนะครับ และอันที่สองเราเรียกว่า argumentative writing นะครับ argumentative ที่มาจากคำว่า argumentation เนี่ยนะ argumentative writing นี่ก็คือการเขียนงาน ที่นอกจากจะให้ความรู้ให้ข้อมูลแล้วเนี่ย ยังประสงค์ที่จะโน้มน้าวใจ ผู้อ่านหรือว่าผู้ฟังให้เห็น คล้อยตามที่ผู้พูดหรือว่าผู้เขียนต้องการนำเสนอด้วยนะ คราวนี้ที่สำคัญก็คือว่าการเขียนงานปรัชญาเนี่ย มันเป็นการเขียนงานแบบที่สองนะครับ ดังนั้นเวลาที่นิสิตเขียน paper หรือว่าเขียน สารนิพนธ์หรือว่าเขียนวิทยานิพนธ์มาส่งอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ย บางทีอาจารย์ที่ปรึกษาเช่นท่านอาจารย์พรชัยเนี่ย ท่านชอบพูดนะครับว่าที่คุณเขียนมาไม่มี argument เลยนะ คำพูดของอาจารย์พรชัยที่บอกว่าที่ท่านหรือว่าคุณเขียนมาไม่มี argument เนี่ย ท่านพูดจากฐานความรู้พื้นฐานเลยนะครับว่าการเขียนงานทางปรัชญามันคือ argumentative writing นะครับ ผมเดาว่านิสิตคงเขียนแบบ informative writing ไปส่งท่านอาจารย์พรชัยท่านอาจารย์พรชัยเลยบอกว่าคุณไปเขียนมาใหม่ ให้เป็น argumentative writing นะครับเห็นไหมฮะ เพราะนั้นที่ผมเริ่มวันนี้เนี่ยมันเข้าหัวใจของ การเขียนงานทางปรัชญาเลยนะครับคืออยากจะพูดว่าการเขียนงานในโลกวิชาการเนี่ยมันมีสองแบบหลักๆนะครับแบบที่หนึ่งก็คือแบบที่เราเรียกว่า informative writing อันที่สองก็คือแบบที่เรียกว่า argumentative writing นะครับคราวนี้เพื่อให้เห็นว่าสองแบบนี้มัน หน้าตามันเป็นยังไงมันสำคัญยังไงเนี่ยผมขอ เล่าเรื่องจริงประกอบนะครับ เมื่อประมาณสัก 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยนะ สภาวิจัยแห่งชาติเนี่ยเขาติดต่อ มาที่อาจารย์ปรีชา ช้างขวัญยืนและก็ผมนะ สมัยนั้นท่านอาจารย์ปรีชาท่านยัง มีชีวิตอยู่ท่านยังไม่เสียนะแล้วอาจารย์ปรีชาก็ทำงานอยู่ที่จุฬากับผมนะ สภาวิจัยเนี่ยเขาทาบทาม อาจารย์ปรีชาและผม ให้ทำวิจัยว่า ประเทศไทยเนี่ยยังควรที่จะคง โทษประหารชีวิตเอาไว้หรือไม่นะครับ แล้วสภาวิจัยเขาก็แจ้งว่า องค์กรต่างชาติหลายองค์กรเขาทำเรื่องมาถึงรัฐบาลไทย ขอให้รัฐบาลไทยทบทวนว่า ประเทศไทยยังเป็นประเทศหนึ่งที่ยังมีกฎหมาย ลงโทษคนที่ทำผิดถึงขั้นประหารชีวิต คราวนี้องค์กรต่างชาติเหล่านั้นเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา การที่ประเทศไทยยังมีโทษประหารชีวิตอยู่เนี่ย มันน่าจะขัดแย้งกับการที่ประเทศไทยเป็นประเทศพุทธไง เสร็จแล้วองค์กรที่เขาทำเรื่องมาเขาก็บอกว่าการที่ประเทศใดยังมีโทษประหารชีวิตอยู่เนี่ยมันค่อนข้างจะแสดงความล้าหลัง ทางด้านสังคมกฎหมายและก็จริยธรรมของประเทศนั้น คราวนี้รัฐบาลเมื่อได้รับเรื่องมาเนี่ย รัฐบาลก็ส่งเรื่องนี้มาที่สภาวิจัยแห่งชาติ แล้วก็ขอให้สภาวิจัยแห่งชาติเนี่ย ช่วยทำวิจัยหน่อย ว่าตกลงเราควรจะเลิกโทษประหารชีวิตหรือไม่ สภาวิจัยแห่งชาติวิจัยได้ยังไงรัฐบาลก็จะเอามติของสภาวิจัยแห่งชาตินั้นส่งไปให้องค์กรต่างชาติที่เขาร้องเรียนรัฐบาลมานะครับ สภาวิจัยแห่งชาติก็ทาบทามอาจารย์ปรีชาและก็ผมมาให้ช่วยทำวิจัยนะครับ เราก็ยินดีรับนะครับ คราวนี้เมื่อรับเรื่องมาแล้วเนี่ย อาจารย์ปรีชาก็แบ่งงาน ให้กับนักวิจัย3คนนะครับ คนหนึ่งคือผมให้วิจัยจากมุมของปรัชญาและพระพุทธศาสนานะครับ อีกท่านหนึ่งคงเอ่ยชื่อก็ได้เพราะว่าท่านเป็นคนดังเวลานี้นะ ท่านที่สองก็คืออาจารย์โกวิทวงศ์สุรวัฒน์นะครับ อาจารย์โกวิทเนี่ยอาจารย์ปรีชาให้โจทย์ว่าช่วยวิจัยทางด้านรัฐศาสตร์ ว่า รัฐศาสตร์นี่คิดยังไงกับโทษประหารชีวิตนะครับ เสร็จแล้วอีกท่านหนึ่ง เป็นอาจารย์อยู่ที่คณะนิติศาสตร์จุฬาท่านชื่ออาจารย์กมลินนะ อาจารย์ปรีชาขอให้อาจารย์กมลินช่วยวิจัย แง่มุมทางด้านนิติศาสตร์ว่าทางด้านนิติศาสตร์นี่คิดยังไงกับโทษประหารชีวิตนะครับ คราวนี้เมื่อแต่ละท่าน ได้ รับหน้าที่ของตัวเองมาเนี่ยก็เราก็ไปซุ่ม ทำวิจัยอยู่เป็นปีนะครับ เมื่อวิจัยเสร็จแล้วนี่ก็มีการประชุม นักวิจัย3คนรวมทั้งประธานคืออาจารย์ปรีชาด้วย อาจารย์จากรัฐศาสตร์คืออาจารย์โกวิทเนี่ยท่านบอกว่าผลงานวิจัยเนี่ยเพียบเลยแต่สิ่งที่บอกได้ก็คือบอกว่า ทางด้านรัฐศาสตร์เนี่ย ในประเทศต่างๆเนี่ย เมื่อมองจากมุมทางด้านรัฐศาสตร์ นักรัฐศาสตร์เขามองโทษประหารชีวิตยังไงนะครับ คืออาจารย์โกวิทนี่บอกว่า ท่านดูประเทศไทยดูอเมริกาดูประเทศอื่นๆเนี่ยบอกได้ครับว่านักรัฐศาสตร์ในประเทศเหล่านั้น รวมทั้งประเทศไทยเนี่ยมองโทษประหารชีวิตยังไง แต่สิ่งที่นักรัฐศาสตร์บอกไม่ได้ก็คือควรคงไว้หรือว่าควรยกเลิกนะครับ คราวนี้สังเกตไหมครับว่า แง่มุมทางด้านรัฐศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องโทษประหารชีวิตเนี่ย งานวิจัยที่อาจารย์โกวิทเขียน มาส่งรายงานให้พวกเราเนี่ยมันเป็น งานเขียนในเชิง informative writing ไงครับ คือบอกละเอียดมากเลยนะครับว่าจากแง่มุมทางด้านรัฐศาสตร์เนี่ยนักรัฐศาสตร์เขาคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องโทษประหารชีวิต แต่สิ่งที่พูดไม่ได้ก็คือ เมื่อรายงานว่านักรัฐศาสตร์เขาคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องโทษประหารชีวิตซึ่งมีหลายแบบนะครับ ตกลงเราควรคงไว้หรือควรยกเลิกอันนี้พูดไม่ได้นะครับ คราวนี้เหมือนกันครับ อาจารย์กมลินที่ทำทางด้าน กฎหมายเนี่ยท่านก็บอกนะครับกฎหมายในอเมริกากฎหมายในอังกฤษกฎหมายในเยอรมันรวมทั้งกฎหมายในไทยเนี่ย นักกฎหมาย คิด ยังไงกับเรื่องโทษประหารชีวิตละเอียดพอๆกับรัฐศาสตร์แต่ว่างานวิจัยที่อาจารย์กมลินทำเนี่ยมันก็เป็นงานวิจัยที่เขียนมาในรูปของ informative writing นะครับคือบอกว่าอะไรเป็นอะไรแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าถามว่าอาจารย์กมลินครับตกลง นักนิติศาสตร์เนี่ยเขาคิดว่าควรคงหรือว่าควร ยกเลิกโทษประหารชีวิต อาจารย์กมลินก็พูดเหมือนกับอาจารย์โกวิทคือพวกผมบอกไม่ได้ครับ คราวนี้เห็นไหมฮะงานวิจัย3ชิ้นเนี่ย2ชิ้นตอบโจทย์ที่ รัฐบาลต้องการทราบว่าควรคงไว้หรือควรยกเลิกนี้ไม่ได้แล้วนะ แต่บังเอิญชิ้นที่3คือปรัชญาและพระพุทธศาสนาเนี่ย มันเป็นงานวิจัยในเชิง argumentative writing ไงครับดังนั้นในงานวิจัยของผมเนี่ยเสนอเลยนะครับว่าควรจะคงไว้หรือควรจะยกเลิกด้วยเหตุผลอะไรแจกแจงรายละเอียดยิบเลยนะครับ เสร็จแล้วเมื่อผมเสนอว่างานวิจัยของผมเนี่ยมีข้อเสนออย่างนั้นอย่างนั้นด้วยเหตุผลอย่างนั้นอย่างนั้นนะครับ ทางด้านอาจารย์โกวิทและก็อาจารย์กมลินบอกพวกผมโล่งอกเลยนะครับ <laughs> เพราะว่า รัฐศาสตร์และนิติศาสตร์เนี่ยพูดไม่ได้ว่าควรคงไว้หรือควรยกเลิกแต่พูดได้ว่าข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ในแต่ละประเทศรวมทั้งประเทศไทยนี้เป็นยังไงพูดได้เพียบเลยใช่ไหมครับตกลง อาจารย์ ปรีชาก็เลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน เราก็จะเอาข้อเสนอจาก งานวิจัยส่วนที่ผมทำ ซึ่งเป็นมุมทางปรัชญาและมุมทางพระพุทธศาสนานี่เป็นข้อเสนอหลักว่าควรจะ คงไว้หรือควรจะยกเลิกนะครับ ส่วนข้อมูลในรายละเอียดว่าในทางรัฐศาสตร์ในทางกฎหมายประเทศไทยพูดเรื่องนี้ละเอียดเอาไว้ยังไงเนี่ย ก็ให้เป็นข้อมูลไปนะครับ เป็นข้อมูลเพื่อให้องค์กรต่างชาติเขารู้ว่า รัฐศาสตร์ไทยนิติศาสตร์ไทย มีทัศนะทางรัฐศาสตร์และก็มีทัศนะทางด้านกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องโทษประหารชีวิตยังไง ผนวกกับข้อเสนอทางปรัชญาที่ นักปรัชญาที่เขาวิจัยเรื่องนี้ เขาเสนอไปว่าควร คงไว้หรือควรยกเลิก นี่ไปหาอ่านเองนะครับว่างานวิจัยชิ้นนี้เนี่ย มีการตีพิมพ์เป็นเล่มหนังสือนะครับ โดยสำนักพิมพ์จุฬาในนั้น จะมีรายละเอียดว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ข้อเสนอของเราคืออะไรยังไงนะครับ คราวนี้เห็นไหมครับว่า ตะกี้ผมพูดถึงงานวิจัยทางด้านรัฐศาสตร์และก็นิติศาสตร์ในฐานะที่มันเป็น งานเขียนในแง่ informative writing นะครับ งานที่เขียนแบบนี้เนี่ย วัตถุประสงค์ต้องการจะบอกว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ แต่งานแบบ informative writing เนี่ย จะไม่บอกไปถึงขั้นว่าเมื่อมันมีข้อมูลอย่างนี้แล้วเนี่ยผู้เขียนเสนอว่าควร จะไปซ้ายไปขวาควรจะยกเลิกหรือว่าควรจะคงไว้ซึ่งสิ่งนี้อันนี้พูดไม่ได้นะครับ งานประเภท informative writing เนี่ยเราจะพบในงานของนักวิทยาศาสตร์ ของนักสังคมศาสตร์ และก็ของนักคณิตศาสตร์นะครับ นักวิทยาศาสตร์นี่ก็อาจจะไปวิจัยพบนะครับว่า ถ้ากินอาหารชนิดนี้สะสมนานเข้าเนี่ยโอกาสที่จะเป็น มะเร็งเนี่ยมันมีสูงใช่ไหมครับ แต่เวลาที่นักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบสิ่งนี้แล้วเขาเขียน report เนี่ยเขาก็จะบอกแค่ว่าการ ที่ผู้บริโภคมีความถี่ในการบริโภคอาหารชนิดนี้ต่อเนื่องกันเป็นปีจะส่งผลให้เกิดแนวโน้มที่จะเป็นมะเร็ง เขาจะพูดแค่นั้นนะครับเขาจะไม่พูดว่าดังนั้นควรงดกินอาหารชนิดนี้ พูดไม่ได้พูดอย่างนั้นเกินหน้าที่ของนักวิทยาศาสตร์ คืออาหารที่มันทำให้เกิดมะเร็งนี่บังเอิญมันอร่อยไงครับ ใช่ไหมครับ เช่นสมมุติมีการวิจัยพบว่าการกินปลาแดกต่อเนื่องกันนานๆหลายปีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารสูงอย่างเงี้ย ถ้าผมเป็นนักวิทยาศาสตร์วิจัยพบผมก็บอกแค่ว่ามันมีความสัมพันธ์กันระหว่างการบริโภคปลาแดกกับการเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารแต่ผมจะไม่ไปบอกนะครับว่าดังนั้นพ่อแม่พี่น้องอีสานควรจะงดบริโภคปลาแดกนะครับ เพราะว่ามันทำให้เกิดมะเร็งก็จริงแต่มันอร่อยไงครับ แล้วถ้า ไม่ให้เราอร่อยแล้วเพื่อ แลกกับการไม่เป็นมะเร็งนี่เราสงสัยได้ว่ามันควรหรือไม่ควรใช่ไหมครับ <laughs> ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็จะไม่ทำงานเขียนของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นงานเขียนในเชิงให้ information แต่ถ้าในทีมวิจัยนี่มีนักปรัชญาอยู่ด้วยใช่ไหมครับ นักปรัชญาก็อาจจะให้ความเห็นได้ว่า หลังจากที่ผมร่วมทีมวิจัยพบแล้วว่าการบริโภคปลาแดกต่อเนื่องกัน มีแนวโน้มจะทำให้เกิด มะเร็งกระเพาะอาหาร แต่ผมศึกษาดูแล้วพบว่าคนที่เป็นมะเร็งกระเพาะอาหารเนี่ยอยู่ต่อได้อีกเป็น10ปี มันไม่ใช่มะเร็งที่น่ากลัวอะไรแล้วผลกระทบในแง่การเป็นก็แค่ทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อนิดหน่อย กินน้ำขิงกินอะไรก็หาย ดังนั้นข้อเสนอผมก็คือพ่อแม่พี่น้องอีสานควรจะกินปลาแดกต่อไปนะครับ <laughs> เพราะว่าปลาแดกมันทำให้ชีวิตเรามีความหมายไง อยู่โดยไม่ได้กินปลาแดกเลย ชีวิตมันจะไปมีความหมายอะไรใช่ไหมครับ ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยการพูดการเขียนนั้นเป็น argumentative writing ใช่ไหมครับ มันมีแนวโน้มในการที่จะโน้มน้าวใจคนอื่นว่าควรหรือไม่ควรทำอะไร คราวนี้สิ่งแรกเลยที่ผมอยากจะให้ ทุกท่านที่ เป็นนิสิตปรัชญาเนี่ยรู้เลยนะครับว่าการเขียน paper เขียนสารนิพนธ์ เขียนสารนิพนธ์มาส่งอาจารย์เนี่ยอย่าเขียนเป็น informative writing ให้เขียนเป็น argumentative writing ซึ่งวันนี้เราจะยังไม่ลงรายละเอียดนะครับ ผมพูดแค่ว่าเวลาเขียนงานทางปรัชญานี่หนึ่ง เราต้องพูดถึง information อยู่แล้วใช่ไหมครับ เช่นพูดว่า เอ๊ะไปศึกษา เต๋าเต๋อจริงแล้ว สมมุติท่านวันชาติเขียนปรัชญาเต๋าใช่ไหมครับ ท่านก็จะให้ information ว่าข้าพเจ้าผู้แต่ง paper ชิ้นนี้เนี่ยหลังจากที่ ใช้กำลังภายในอ่านเต๋าเต็กเก้งอยู่3 เดือนเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่ง เท่าที่เข้าใจเนี่ยคิดว่าต่อไปนี้คือ information เกี่ยวกับเต๋าเต็กเก้งคือผู้แต่งคือเล่าจือนี่ต้องการจะพูดเรื่องสำคัญ 1 2 3 4 อันนี้เป็น information ใช่ไหมครับ หลังจากให้ information เสร็จแล้วเนี่ย ท่านวันชาติก็ต้องบอกนะครับว่า information ที่ว่านี้เนี่ยข้าพเจ้าที่กำลังแต่ง บทความทางปรัชญานี่จะขอแสดงความเห็นแลกเปลี่ยนกับเล่าจื้อหน่อยว่าที่ท่านพูดมาอย่างนั้นเนี่ยข้าพเจ้าที่เป็นคนเขียน paper นี้จะมีประเด็นวิจารณ์ แสดงความเห็นท่าน ทั้งในเชิงสนับสนุนและในเชิงเห็นต่างยังไงการนี้ก็เขียนมาเขียนมาเขียนมา พร้อมเหตุผลสนับสนุนใช่ไหมครับ ส่วนที่สองนี่แหละครับที่จะทำให้ paper ของท่านวันชาตินี้เป็น argumentative writing ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกท่านต้องเขียนอย่างนี้นะครับ ดังนั้นการไปเขียนว่า ทัศนะเรื่องกุศลกรรมบท ในคัมภีร์ ธรรมบทอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ไปดูว่าธรรมบทพูดถึงกุศลกรรมบท10แต่ละข้อว่าอย่างนั้นอย่างนั้นจบ เอามาส่งท่านอาจารย์พรชัยเลยนะครับท่านอาจารย์พรชัยก็จะโยนทิ้งแล้วบอกว่ากลับไปเขียนมาใหม่ ไม่ปรากฏ argument เลยแม้แต่นิดเดียวใช่ไหมครับ มันปรากฏแต่ information เกี่ยวกับ กุศลหรืออกุศลกรรมบท10นะครับ ถูกแล้วที่ท่านอาจารย์พรชัยจะโยน กลับให้ไปเขียนใหม่เพราะว่าไม่มีความเห็นของผู้เขียนในเชิง argumentation เลยว่าเอาละจาก information ที่เกี่ยวข้องกับกุศลหรืออกุศลกรรมบท10เนี่ยผู้แต่งบทความนี้คิดยังไงต่อใช่ไหมครับ เท่านี้แหละวันนี้ต้องการจะพูดเรื่องนี้ว่า งานเขียนที่จะส่งท่านพระครูส่งผม ส่งท่านอาจารย์พรชัยเนี่ยอย่าเขียนเฉพาะ information ให้เขียน argumentation มาด้วยนะครับเท่านี้แหละนะครับคราวนี้เราจะสนทนากัน เชิญได้เลยนะครับ